ผ่านจากเมื่อวานนี้เรื่องบรรยากาศในการโหวต
อืมฮึ
ครั้งแรกเนี่ยนะคะ
อืม
อาจารย์จับสัญญาณต่อไปสักนิดหนึ่งคิดว่า
อืม
คุณพิธานี่
อืม
น่าจะไปถึงเก้าอี้นายกไหม
ผ่านไหมผ่านไหมอื
ค่ะ
มอีกสิบกว่าวัน
โอ้ยผมถ้ารู้เนี่ยผมก็คงไปเปิดสำนักโหรนั่นแหละครับคุณนงวดี
ไม่ได้เป็นอาจารย์รัฐศาสตร์แล้วเนาะ
แหมว่าไป
โอ้ไม่เป็นละฮะถ้ามันแม่นยำขนาดเนี้ยแล้วรู้ล่วงหน้าเนี่ยผมไปไกลแล้วไปนะ
เออ เออ
โอเคละผมผมมองงี้ว่าทุกคนเนี่ยนะครับก็
อ่า ครับ
วางฉากทัศน์ไว้หลายฉากแต่ส่วนมากจะไปทิศทางเขาเรียก worst scenario
อ่าที่มันแย่ๆ
ค่ะ
มองในสิ่งที่
ว่างั้นอืม
มันไปไม่ถึงนะครับมองแล้วยากอุปสรรคอะไรต่างๆไม่ได้มองทิศทางถึงความเป็นไปได้เพราะว่ารู้สึกว่าอุปสรรคมันเยอะ
เอออืม อ่าอ่าอือฮึ อ่าฮะ
ดังนั้นคนที่เอาใจช่วยคุณพิธาและพรรคก้าวไกลก็ต้องอยู่ในภาวะที่พูดว่าหายใจไม่ทั่วท้อง
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็นำไปสู่การที่ว่าจะเอาเสียงมาจากไหนเติมเต็ม
อืมค่ะ
อืม
ดังนั้นดราม่าเมื่อวานเนี่ยผมว่าต้องต้องแยกส่วนนะครับเพราะว่าอย่าไปมองตัวเลขอะไรต่างๆ
ค่ะ
อ่า
ของของการงดออกเสียงจากพรรคภูมิใจไทยแล้วก็
อ่าอ่าอือฮึ
เสียงประปรายบางส่วน
อืมอือฮึ
ทั้งหลายทั้งปวงอาจจะมองไปได้ว่าเป็นความไม่อ่าอะไรไม่ได้คุยกัน
อ่า
นะเจรจากันของพรรคร่วมฝ่ายค้าน
อ่าฮะ
เอาจริงๆนะว่าถ้าจริงๆเนี่ยเพราะผมฟังจากการตีความคุณอนุทินแล้วก็พรรคภูมิใจไทยบอกว่า
ครับ
เอ๊ะพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือรวมไทยสร้างชาติไม่ได้มาบอกเขาเลยเนี่ยว่า
อืม อืม
เขาจะเสนอชื่อใครอันนี้สำคัญนะครับ
อืม อ่าอ่า
แล้วว่าภูมิใจไทยเนี่ยในพรรคร่วมฝ่ายค้านเขาถือว่าเขาเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
อ
ใช่อือืฮึ
ใช่ไหมการเมืองไทยมันติดมันติด
ม
อืม
ไอ้คำพูดคำหนึ่งที่มันผูกคอมัดไว้กันว่ามารยาทอ่ะถูกไหม
อือหือ
อ่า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 
เออบอกเขาสักหน่อยเถอะว่าจะเอาใครไม่ว่า
อือฮึ
เสนอไปมันก็ไม่มีทางชนะถ้าเป็นเรื่องปรากฏการณ์ทางปกติ
ครับ
ถูกไหมครับบอกเขาหน่อยเถอะเฮ้ยพี่ผมจะเอาคุณวิทยาอะไรก็ว่าไป
อือฮึ อ่าอ่าไม่ไม่ได้สะกิดบอกกันเลยว่างั้นอืม
ถูกไหมฮะ อ่าแล้วเขาก็ถ้าเป็นอย่างนี้เขาก็ฟรีโหวตสิถูกไหมฮะเขาว่าเอาเห็น
อืม อ่าฟรีโหวตเลยอืมอืม
เห็นเห็นเราเป็นเป็นอะไรอะไรเงี้ยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็เห็นอ่าร่องรอยปริบางเรื่องนะครับแต่เอาละมันก็เป็นแค่เรื่องเป็นไม่ได้
อืม อ่า อืม
อ่ามองแล้วไม่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ทางการเมืองอะไรก็โอเคโหวตไป
ไม่ได้ใหญ่โตมากอืม อืม อืมอืม
นะครับแล้วก็เห็นว่าเมื่อวานนี้ก็ผ่านไปเปลาะหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็
อืม
ถ้าตีความจะตีความแบบใครล่ะตีความแบบเข้าข้างเพื่อไทยหรือก้าวไกลมันก็มองได้ทั้งสิ้น
อืม อ่า
อืม
มองก้าวตีความแบบเข้าข้างก้าวไกลก็มองว่าสามหนึ่งสองเห็นไหม
อืม
อืม
เป็นเสียงพิกัดแล้วก็มีเสียงเสริมมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับแล้วก็ต้องไม่รู้ว่าเป็นใครอย่างเงี้ย
อ่าอืม อืม
ในขณะเดียวกันถ้ามองอย่างก้าว มองอย่างเพื่อไทยก็เห็นไหม
อ่า
เพื่อไทยเสนอชื่อใครแม้ว่าอาจารย์วันนอร์จะอยู่ประชาชาติ
อืม
หรือจะเสนอชื่อรองประธาน
แต่เป็นคนที่เพื่อไทยเสนอว่างั้นอืม
อ่ารองประธานคนที่สองเนี่ยไม่มีคู่แข่งเลย
อืม
ก็แสดงว่าทุกพรรคการเมืองเนี่ยมองมองว่าใครก็ได้เพื่อไทยดีกว่าก้าวไกลอย่างนี้หรือเปล่า
อืม อืม อ่ามองไปอย่างนั้นอืม
ถูกไหมครับ ดังนั้น มันก็มีวิธีการมองอยู่ที่ว่าเราจะใช้ประโยชน์ต่อการการเคลื่อนไหวการเมืองเมื่อวานยังไงเอามาขยายผลมันตีความต่อแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันบังคับเกมเล่นไปด้วยกันว่า
อืม อืม อืม
สามหนึ่งสองเนี่ยนับจากเนี่ยก็คือต้องแพ็คผนึกไปด้วยกันนะครับ
อ่า
อืม
ตามที่คุณพิธาได้แถลงวันที่จับมือใช่รวมกันไปแต่จะเสียงมากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็สุดแล้วแต่ครับว่าความสามารถจะไปขอเจรจาขอเสียงเพิ่มได้
มัดรวมกันไปอืม อืม
ได้แค่ไหนนะครับ
อื
อืม
ม
อาจารย์ทีนี้อืมคือ เอ่อที่ตอนนี้มีกระแสข่าวเรื่องที่ว่า
อืม
เอ่อทางแล้วก็คุณพิธาเองก็พูดบอกว่าเอ่อสัญญาณจากสวนี่คือแบบบอกว่าเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม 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 มันมันดีขึ้นไหม
ค่ะ
อืม
เออผมผมอย่างนี้คุณนงวดีคุณชุติภพผมมองตามเอาความรู้สึกที่
อืม ครับ
ผมว่าพวกเราเอาเอาเอาไว้ในการผ่านประสบการณ์การแสดงตัวหรือแสดงความรู้สึกในพื้นที่นะในฐานะคนทำสื่อคนวิเคราะห์
อืมอืม ครับ อืม
ทางการเมืองเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นเป็นวิธีการที่รู้สึกว่าหลังการเลือกตั้งมาเนี่ยถ้านักการเมืองที่รู้จักเล่นโหนกระแสเป็นนะคุณนงวดีคุณชุติ
อืม อ่า
ค่ะค่ะ
ภพ
อ่าฮะ
ถ้าเสียงมาเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งอ่ะก็คงอยากไม่ตกขบวนผมก็จะบอกว่า
อืม อ๋อ
เออพี่น้องประชาชนอย่าอย่าได้กังวลเลยนะครับเราวุฒิสมาชิก
อ่า
จะพยายาม
อืม
เคารพแล้วก็ยืนยันตามความเจตจำนงของพี่น้องประชาชน
อืม
นะครับอย่าได้กังวลเลย
อืม
ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยทิศทางเนี้ยมันก็คงไม่มีอะไรที่คนจะไปตั้งคำถามหรือหวาดระแวงถูกไหมครับ
อืม อ่าอ่า
ค่ะ
แต่มันไม่มีเสียงในลักษณะแบบนี้
ฮะ อืม
ที่ออกจะมาเป็น กองกำลังมหาศาล
อืม
ที่ทำให้ประชาชนเกิดความรู้สึกเบาใจได้
อืม
มีแต่โหนะพี่ๆสพนะท่านนะสวสี่ห้าคนเนี่ย
อืม อืม
ค่ะ
นะครับออกมาแบบรายวันเลยนู่นนั่นนี่เพิ่มนะข้อกล่าวหาเนื้อหาอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ไปยังคุณพิธาและพรรคก้าวไกลเห็นไหม
ค่ะ
อืม
ครับว่าปฏิเสธคือความไม่เอาเลย
อืม
อืม
ดังนั้นเราเห็น คือถ้ามองอย่างเงี้ยตามธรรมชาติมนุษย์ถ้ารู้ว่าสังคมกำลังจับจ้องเนี่ย
อืม
เราต้องลดความข้อหวาดระแวงถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับ
บอกประชาชนอย่าได้กังวลนะครับเรายึด
อืม
อืม
ตามเสียงข้างมาก
อ่า
ถูกไหมครับเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นนี่ไงผมคิดว่านี่คือความผิดปกติไอ้ที่เขาเงียบเขาขอใช้เวลาพิจารณาไตร่ตรองเนี่ยผมว่าคนที่ใช้เหตุผลอย่างเงี้ยอาจจะเป็นข้ออ้างเพื่อประวิงเวลาหรือเขาตัดสินใจแล้วนะครับผมเชื่อนะว่าในส่วนมากเนี่ยเลือกที่จะไม่เอามากกว่าที่จะเอา
อ่าฮะ อืม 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 อ่าฮะ อ่าอืม
ไอ้ความเงียบเนี่ย
อืม
นะครับ
อืม
คือถ้าไม่งั้นก็ต้องอือกมาอย่างชัดเจนเลยว่าเฮ้ยผมเลือกแน่นอนว่า
อ ม
อ่า
แน่ส่วนอนาคต
อ่า
จะเกิดอะไรขึ้นคุณพิธาจะโดนแฉอะไรต่างๆ
หล่อๆเลยว่างั้นอืมอืม
เออเราได้เคารพหลักการแล้วแม้แม้ว่าส่วนตัวจะไม่ชอบวิธีคิดวิธีความเคลื่อนไหว
อืมอืม อืม
ก็ว่าไปอย่างใช่ไหมคุณพิธาจะเป็นนายกอะไรต่างๆจะระยะเวลาสั้นขนาดไหนก็เป็นเรื่องของอนาคตวุฒิสมาชิกก็ทำหน้าที่ในเรื่องของหลักการไปแล้วแต่ตรงนี้มันไม่ครับ
อืม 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 ครับ อ๋อ
นี่คือสิ่งที่เราเห็นว่ามันผิดปกติเอาจริงๆ
อืมอืม
ในทางตรงข้ามเพราะว่าเราจำได้ไหมว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองหลังการเลือกตั้งสวรีบออกมารับลูกเลยว่าเฮ้ยเราไม่อยากให้รัฐบาลทิ้งช่วงนะ
อืม
อ่าอ่าอ่า
การจัดตั้งรัฐบาลจะต้องราบรื่นรวดเร็ว
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
อ่า
เห็นไหมวิธีการแสดงออกเนี่ย คือเขาก็ไม่ได้เก็บอาการเลยนะตอนนั้นทั้งที่เสียงมันเป็นเป่งสูสีกันมาก
อืม สองห้าหนึ่งเอง
ค่ะ
ถูกไหมครับเพื่อให้บ้าน
ตอนนั้นนะอือหือเกินมาเสียงเหนืออือหือ
เพื่อให้บ้านเมืองได้ไปต่อถูกไหมครับแต่ครั้นี้มันสามหนึ่งสองที่จะทำไมเงียบ
อืม ใช่ เออ
นี่ไงมันก็มีวิธีชุดคำอธิบายที่สังคมตั้งคำถามได้ถูกไหมครับ
อืม อ่า อืม
ครับ
ว่าท่าทีทำไมถึงต่างกันนะว่างั้น
อืม อ๋อคืออาจารย์ตั้งข้อสังเกตว่ากระแสสังคมเนี่ยเป็นสมมุติไปไปทางไปทางอ่าไปทางซ้าย
อืม อืม
เอ่อถ้าเกิดว่าจะจะสนับสนุนไปในทางกระแสสังคมก็ต้อง
อืม อืม อืม
ต้องแสดงตัวใช่ไหมอาจารย์แต่นี่กลับเงียบสงวนท่าทีกันหมดเลย
ต้องรีบแสดงตัวว่างั้นอืม เงียบเลย อืม
แสดงว่ามันอาจจะเป็นคนละทาง
อืม
อาจารย์
มันน่ามีแนวโน้มเป็นคนละทางเพราะว่าอย่างนี้คุณ
มอง อืม อืม
อืม
นงวดีคุณจิตรภพ
ครับ
ค่ะค่ะ
ผมพยายามทำความเข้าใจตัดเรื่องอคติเชิงปัจเจกของสวแต่ละท่านนะ
อ่า ครับ
ค่ะ
เรามาดูว่าสองร้อยห้าสิบท่านเนี่ยโดยส่วนมากนะครับเป็นข้าราชการประจำ
อืม อ่า
ข้าราชการบำนาญมาก่อน
อืม
แล้วว่าวิธีคิดของเขาเนี่ยเติบโตจากโครงสร้างแบบระบบราชการอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อือหือค่ะ
นะครับมีระบบวัฒนธรรมระบบคุ้มครองเนี่ยงั้น
อืม
ข้อเสนอบางประการของพรรคก้าวไกลเช่นการปฏิรูประบบราชการการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ย
อืม มันแสลงใจเขาว่างั้น
เขาก็คิดว่า
อืม
เขาอาจจะเกิดรู้สึกความผลกระทบโดยที่ว่าไอ้ข้อความที่ถูกบิดมานานในเรื่องการปฏิรูประบบบำนาญหรืออะไรต่างๆถูกไหมครับ
อืม อืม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 
ค่ะ
ว่าตกลงเนี่ยใช่ไม่ใช่หรือจะยกเลิกอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยังมีความเชื่ออย่างหนักแน่นว่าว่าวิธีคิดหรือนโยบายของพรรคก้าวไกลมัน
อืม อืม กระทบเขาอืม
มันกระทบกับเขาแบบนั้น
อืม
นะเขาได้รับระบบ
อืม
การอะไรระบบสวัสดิการที่เข้มแข็งอย่างเงี้ย
ครับ
นะมายาวนาน
อืม
นั้นในอนาคตจะเป็นยังไงอะไรต่างๆมันมีรายละเอียดที่คิดเยอะผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องของใบเสร็จใบสั่งนะอันนี้ต้องให้ให้
อืม
อืม
ให้ความเป็นธรรมเขาหน่อย
ครับ
อือหือ
แม้ว่าคุณชุติภพก็รู้อ่ะหลายครั้งที่ผมโทรมาเนี่ยแหม
อืม อืม
ผมก็ปากแจ๋วกับสวหลายครั้งเหมือนกันในหลาย episode
<laughs> เออ
ถูกไหมครับแต่ว่า
ใช่
เราต้องยอมต้องถอดถอดหัวถอดรหัสของความคิดว่าเออถ้าไม่ได้เกี่ยวเรื่อง
อืม อ่า
ผู้แต่งตั้งอ่ะเอาตัวตัวเนื้อเนื้อแท้ของสวจริงๆเนี่ย
อ่า อ่าฮะอืม
นะครับผมว่าเขาก็พิจารณาเองได้ว่าเขาเลือกจากปัจจัยที่ไม่เอาอะไรอันนี้สำคัญ
อื
อืม
นะครับแต่ถ้าสวเนี่ยอยากทำให้บรรยากาศบ้านเมืองมันคลี่คลายเนี่ย
ม
ครับ
ถูกไหมครับว่าเออก็โหวตเรื่องรับหลักการอย่างที่ผมบอกเนี่ย
อืม อืม
อย่าได้กังวลว่าบ้านเมืองไม่ต่อนุ่งต่อเนื่องคุณนง
อือหือ
อ่า
วดีคุณ
ค่ะ
อืม
ชุติภพ
ครับ
ผมว่าถ้าสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็ยังกว่าจะถึงวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดเนี่ย
อืม อืม อืม
วุฒิสมาชิกยังมีบทบาทเลือกนายกรัฐมนตรีได้จน
อืม
อืม
ยังมีโอกาสถึงตอนนั้น
ครับ
แล้วสิ่งสำคัญเนี่ยการที่ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากนะแล้วคาดหวัง
อือหือ
ใช่
ไว้สูง
ค่ะ
อืม
เลือกตั้งบ่อยๆเนี่ยสิฮะอำนาจเข้าสู่ในมือประชาชนบ่อยๆเมื่ออิตาลี
นะฮะ
อือหือ
หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะฮะสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
เลือกมากี่ครั้งฮะ อืมอืม
เนี่ยคุณคิดดูนะเจ็ดสิบ
อืม
อืม
เจ็ดปีเขามีรัฐบาลหกสิบแปดชุด
อืม โอ้ยอืม
หกสิบแปดชุดนะบ้านเราเนี่ยหกสิบสองชุด
เออ เออ อืม
เก้าสิบเอ็ดปีใช่ไหมหลังสองสี่เจ็ดห้า
อืม
ค่ะ
อ่า
เราน้อยกว่าเขาแต่ของเขาเนี่ยนายกรัฐมนตรีหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
ฮะ
สามสิบเอ็ดคน
อืม
นั้น ครม.ชุดหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งปีหนึ่งเดือน
เท่านั้นเองอืม
ผมไม่เห็นเขาก็จะวอรี่เลยว่าเศรษฐกิจตกต่ำทวงถอยบางครั้งการเลือกตั้งบ่อยๆมันขอความฉันทามติขอความเห็นชอบ
ใช่ อ่า อ่า
ในการผลักดันขับเคลื่อนกฎหมายบางประการเพื่อลดข้อครหาข้ออ้าง
อืม
มันจะ
อือหือ
ทำอะไรก็ให้มันถูกต้อง
ได้เร็วในการเปลี่ยนได้ด้วยเนาะอืม
ใช่ว่าบริบทสังคมมันเปลี่ยนมันต้องการอย่างเงี้ยนี่ฮะ
อืมฮึ อ่า อืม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 
ใช่ไหมฮะ นั้น เราเราต้องเลิกอ้างหรือเอาเรื่องความเหมาะสมนะบางทีในเรื่องหลักการเนี่ยเมื่อหลักการมันดีมันก็จะไปประคับประคองเรื่องความเหมาะสมได้
อ่า ครับ อ่า อ่าใช่
อือหือ
ถูกไหมครับ
ค่ะอืม
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
อาจารย์ทีนี้กลับมาที่เรื่องของเอ่อในพรรคแปดพรรคนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะเพื่อไทย
อืม
คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะโหวตประธานสภากัน
อืม
หรือแม้กระทั่งตอนนี้ก็คือเขาบอกกรณีว่าชื่อคุณพิธาไปโหวตเป็นนายกแล้วได้คะแนนรวบรวบรวมไม่ไม่สำเร็จเนี่ยนะคะอาจารย์
อื ม อืม อืม
ก็เป็นอันดับที่สองก็คือเป็นเพื่อไทยก็จะได้เสนอชื่อบ้างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์แต่ทีนี้ถ้าดู
อืม อืม
ดูการตกลงกันระหว่างสองพรรคแล้วก็เคาะออกมาว่าอ่ะให้อาจารย์วันนอร์เป็นแล้วก็แบ่งรองกันไปสอง
อืม อืม อืมสองสองข้างอืมแต่ละคน
สองสองอ่าคนละคนละคนละคนพรรคละคน
อืมแต่ละคน
อาจารย์คิดว่า
ครับ
เอ่อคือเพื่อไทยเนี่ยเขาเขาเขา เขาหมายถึงว่าเขามองว่าเขา ไม่ต้องอ่าถึง มาถึง step ที่คุณนายกจากเพื่อไทยเนี่ยจะถูกเสนอชื่อหรือเปล่าหรือว่าอาจารย์คิดว่าตอนนี้กลยุทธ์ของทางเพื่อไทยเขาวางไว้อย่างไรล่ะคะอาจารย์
อืม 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 อืม
คือผมพยายามอันนี้ว่าหลายเนี่ยตลอดเลยเวลาเป็นเดือนๆนะ
อืม
ครับ
อืม
เพื่อไทยทำอะไรก็ถูกด่าฟรีถูก
อืมอืมอืม
ทัวร์ลงตลอดอ่ะ
อืม
ค่ะ
หรือจะเจตนาหรือความคลุมเครือเขาเองด้วยแหละบางครั้งมันก็ทำให้สังคมอดเปรี้ยวปากไม่ได้ก็ต้องมองไปยังเขาในต้นๆเพราะว่า
อืมอืมอืมใช่ อ่า อืม
อืม
ถูกมองว่ามีดีลลับมีอะไรต่างๆแล้วสิ่ง
ค่ะ
อืม
สำคัญเนี่ยผมคิดว่าที่จะทำให้เพื่อไทยลดข้อครขาและความหวาดระแวงได้คือต้องรู้จักคำว่า
อืม กระจ่างออกมา
timing
อ๋
นะครับระยะ
อืม
อ
เวลา
อ่าฮะ
คือหมายความว่าพยายามเต็มที่แล้วหนึ่งเดือนก็แล้วเนี่ย
อืมฮึ
จะโหวตกี่ครั้งไม่รู้แหละ
อืม
นะครับแต่คุณพิธาไม่ได้สิทธิ์ถึงตอนนั้นผมว่าแรงกดดันมันก็จะไปทั้งสวแล้วก็ในตัวของคุณพิธาเองด้วยและพรรคก้าวไกลด้วยว่า
อ๋อใช่ อืม
เอ๊ะบ้านเมืองจะยังไงต่อถูกไหมครับ
อืม
แล้ว
อืม
แล้วเพื่อไทยก็ไม่ต้องไปแสดงอาการอะไรออกออกมาขนาดนั้นคือก็สนับสนุนนะทำเสียงประคับประคองลูกพรรคตัวเองให้มันครบนะสามหนึ่งสองทุกคนเนี่ย
อืม อืม
นะครับก็พยายามทำถือว่าโอเคในบทบาทแล้วอย่าให้ไปเกิดความรู้สึกว่าคิดว่าเออนะเกิดว่าถ้าสมมติเป็นเพื่อไทยมีโอกาสมากกว่าเนี่ยอย่าให้คิดเป็นแบบนั้นถ้าคิดในความเป็นจริงมันก็มีความเป็นไปได้
อืม อืม
อ
ครับ
ถูกไหมครับ
ืม
นักการเมืองนักเลือกตั้งเนี่ยก็เคยอยู่บ้านเก่าพรรคเพื่อไทยดีเอ็นเอเดิมเยอะแยะ
ใช่
นะเอาเนี่ย
อืม
แน่นอนเนี่ยจากภูมิใจไทยจากพลังประชารัฐเนี่ย
อืมก็ทางนั้นแหละอือหือ
ก็ทั้งนั้นแหละก็เคยจากบ้านไทยรักไทยมาจนมาเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม ใช่
ค่ะ
อืม
อันนี้เราเราเราปฏิเสธความรู้สึกตรงนี้ไม่ได้มันเชื่อมโยงนี้ยังแกะกันไม่ออก
อืม
อ
ครับ
นะครับดังนั้นเพื่อไทยอยู่ในสภาวะที่นิ่งก็คือเป็นผู้ใหญ่ที่โอเคผลักดัน
ืม
อ่า
เต็มที่
อืม
สนับสนุนแล้วก็อย่างผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องให้การยกย่องในกรณีคุณเศรษฐาบางครั้ง
อืม
สื่อพยายามจะ ต้องการว่าหวังเอาคำพูดคุณเศรษฐาเผื่อกาตกไปขยี้ขยายผลต่อคุณเศรษฐาไม่ได้รับลูกนะเล่นเกมสุภาพบุรุษเฮ้ยผมไม่เคยคิดนะ
อืม อืม อ่
ค่ะ
เอาให้เต็มที่ก่อน
า เออ
มันไม่ใช่อ่ะเออตอนนี้เรามีวิธีคิดทางเดียว
อืม
อืม
จบเลย
ค่ะ
ไม่มีคำว่าเผื่อมาให้ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็จบแต่ว่าสิ่งที่เพื่อไทยโดนคือว่าตัวละครที่มาให้สัมภาษณ์มันมีมากเกินไป
อืม อืม ใช่ฮะไม่ซ้ำ
แล้วการ
อืม
หน้าเลยมันเยอะอือหือ
แล้ว แล้วแต่ละบรรทัดเนี่ยมันไม่ตรงกันไงนึกออก
อืม อืม
อืมค่ะ
ไหมครับคุณนวดีคุณชุติภพ
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ก้าวไกลคุณไปสัมภาษณ์ใครเนี่ยมันไปทิศทางเดียวกันมันนิ่งแล้วก็เออคนให้ความเห็นก็เป็นท่านเลขาครับเป็นหัวหน้าพรรคครับมันก็อยู่แค่นี้ถูกไหมครับแต่อันนี้ทั้งผู้นำทางยุทธศาสตร์อะไรทีมวอลลุ่มหัวหน้าพรรคเลขาพรรค
เขานิ่งนะอืม อืม อืม อ่า อ่า อืมอืมอืม เยอะแยะไปหมดอือฮึ ฮะ บางทีก็เป็นผู้โอโสในพรรคแต่ปรากฏว่า
มันมีคำ
ไม่ไม่ได้เป็นมติพรรคอีกอ่า
ใช่ใช่ใช่แล้ว
สัมภาษณ์มาเทปเป็นตายผมในฐานะสื่อเนี่ยบางทีพออีกวันหนึ่งเขาบอกว่าอ้าวนั่นเป็นความเห็นส่วนตัวครับอ้าวเลย <laughs> เรายังไงดีอืม
ถูกไหมครับมันก็
อืม
อืม
มันทำให้มองเป็นอื่นไม่ได้ว่าเขาเนี่ยมีวาระซ่อนเร้นมาตลอดนี่ไง
อืม
ก็เป็นข้อที่ว่าช่วงไม่ดีที่ว่าอาอาจจะว่าการเมืองบริบทสังคมมันเปลี่ยนเพราะว่าคุณนงวดีทำสื่อมานานเขาคงรู้จักคำว่า
ครับ
digital footprint
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
ที่ว่าคุณทำอะไรบนโลกออนไลน์เมื่อห้าปีที่แล้วหรือ
ค่ะ
เขา record ไปหมดแล้วนะว่างั้นอืม
เดือนที่แล้วหรือเมื่อวานนี้เนี่ย คนมัน record ไปหมดถูกไหมครับเอ้า
อืมอืม
ค่ะ
ทำไมกลับไปกลับมาล่ะ
อืม
เพื่อไทยอาจจะเจอภาวะปรากฏการณ์ตรงนี้
อ
อ๋อ
ถูกไหมครับว่า
ืม
อืม
คือสังเกตได้ว่าคือ ยุคมันเป็นยุคของความชัดเจนนะ
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
มันปรับโทนโหมดอะไรลงได้แต่ว่าถ้าความชัดเจนในลักษณะพื้นที่ของความชัดเจนมันยังดำรงอยู่เนี่ยใครก็ไปโจมตีคุณไม่ได้
อืม
อื
อืม
ถูกไหมครับ
ม
ฉะนั้น
อืม
และตัวบุคคลตัวละครสำคัญเนี่ยเอาเอาเอาง่ายๆนะด้วยความเคารพคุณหมอชลน่านเนี่ย
อืม
ค่ะ
ท่านก็เป็นสุภาพบุรุษเป็นคนใจดีท่านหนึ่งนะแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
หลังๆเนี่ยพอการพูดหรือการแสดงออกออกมาเนี่ยคนเข้าไปจับประเด็นวันนั้นวันนี้
อืมอืม
เอ๊ะอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าวิธีพูดเพื่อพยายามเอาใจหรือหาทางออกของคุณหมอชลน่านกลายมาเป็นมัดคอตัวท่านเองด้วย
อืม อ๋ออืม
นะครับ
อืม
คือเพื่อฟังพูดให้เกิดความรู้สึกสบายใจเ
อืม
อืม
ครับ
วลาให้สัมภาษณ์สื่อทางทีวี
อืม
ท่านจะพูดแบบหนึ่งแต่เวลาสื่อมาจ่อไมค์หรือการเดินมางุดนิดงุดนิดเนี่ย
อืม อีกแบบหนึ่ง อืม
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือมันคือต้นทางที่เอาไปขยายผล
อืม นั่นไงอืม
มันเกิด impact เกิดผลกระทบแล้วเนี่ย
อืม
อืม
ท่านก็ต้องมาแก้ค่อยมาเคลียร์ต่างๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็เกิดผลผลที่ตามมาอย่างคาดไม่ถึงเหมือนกัน
อืม
อื
ครับผม
ถูกไหมครับ
มโอ
ใช่
เนี่ยแล้วขณะเดียวกันเนี่ยบทแบ่งบัตรบาทแบ่งกันเล่นในพรรคเพื่อไทยมันมีเยอะตบ
้ ค่ะ อืม
อ่า
จูบรูปอะไรทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ยนะเยอะแยะไปหมด
<laughs> มัน มันมันหลายฉากทัศน์มากเลยนะอือฮึ
ครับครับ
อืม
อ่า
ครับ
อืม
อาจารย์ครับเดี๋ยวถามเอาความรู้ให้ท่านผู้ฟังหน่อยว่าเอ่อในการโหวตนายกเนี่ยนะฮะสมมุติว่าถ้าโหวตไม่ผ่านแน่นอนว่าสามารถโหวตซ้ำได้แต่ว่าแต่ว่าเวลาเนี่ยมันจะต้องเลื่อนไปยังไงหรือว่าต่อได้เลยไหมในวันนั้นไหมหรือว่าหรือว่าจะต้องนัดประชุมใหม่
ต่อได้เลยไหมอาจารย์ วันเดียวกัน วันเดียวกัน
ถูก
ครั้งเดียวกันเนี่ยอาจารย์
อือฮึ อืม
อ๋อมันไม่มีกำหนดไม่ได้มีระบุอะไรแบบนั้นนะครับแต่ผมคิดว่า
อืมไม่ได้ระบุเลย
อ๋ออือฮึ
ใช่โหวตไปเรื่อยๆจะอะไรกี่ครั้งมันก็เลยนำไปสู่ว่าเฮ้ยทำไมมันถึงมีฉากทัศน์สร้างขึ้นมาว่าอ้าวถ้า
อืม
อืม
เป็นเสียงข้างน้อยสู้ล่ะ
เออ
ได้เสียงจากสองร้อยห้าสิบสวเคยคิดใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ว่ามีคุณพีรพันธ์มามืดมีใครต่อใครหรือกระทั่งพลเอกประวิตรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะว่าเออถ้าเล่นเกมอย่างนั้นเนี่ยโอเคแล้วโอ้ผม ซีดปากเลยบอกไม่ถูกเลยถ้ามันจะเกิดขึ้น
อืม อืม
นึกออกไหม
อืมค่ะอืม
คือผมคิดว่าบรรยากาศความวุ่นวายมันจะเป็นโกลาหลจะเกิดขึ้นเลยนะ
อืม
ถูกไหมครับผมคิดว่าเขากล้าคิดกล้าทำคิดได้นะครับแต่ว่าไม่น่า
อืม
อืม
จะกล้าใช่ไหมแต่ทั้งหลายทั้งปวงในการโหวตเนี่ยนะฮะกรณีคุณพิธาไม่ผ่านอาจจะเป็นสัปดาห์ก่อนถัดไปหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
มันก็จะเป็นเรื่องการหารือการที่จะต้องไปล็อบบี้เจรจาพูดคุยกัน
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
อืม
อาจารย์คำถามสุดท้ายค่ะเขาถามเรื่องเพื่อไทยหน่อยนะคะ
ครับ
อืม
อาจารย์ว่าถ้าเกิดกรณีว่าอาโหวตโหวตคุณพิธารวมไม่ได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกปุ๊บอ่ะเป็นเพื่อไทยบ้างก็เอ่อเสนอชื่อของแคนดิเดตของพรรคตัวเอง
อืม อืม อืม
เอ่ออาจารย์คิดว่า เขาจะได้รับการสนับสนุนจากสวไหมคะอันณ
อืม
ณชั่วโมงนี้นะอาจารย์ประเมินนะคะว่าเป็นยังไงอืม
อ่าแล้วช่วงนี้ผมมองว่าเสียงเขาน่าจะสูงกว่านะครับ
อ๋
อืม
แต่ถึงสามเจ็ดหกหรือไม่เนี่ยผมไม่มั่นใจเสียงน่าจะสูงกว่าเพราะยืนยันอะไร
อ อืม
อืม
ก็มาจาก digital footprint แหละมาจากบรรดาท่านวุฒิสมาชิกที่เคยปากแจ๋วอ่ะบอกว่าเอ้ยถ้าเป็น
อ่า อืม <laughs>
ก้าวไกลไม่เอาแต่ถ้าเป็นเพื่อไทยจะโหวตให้เห็นไหมฮะ
อ่าอ่า
คำพูดตัวนี้มันมันเป็นอะไรเป็นสัจวาจาอย่างหนึ่ง
มัดตัวเองอืม
อย่ามาอ้างว่าเฮ้ยบริบทว่าเออมันเปลี่ยนไปไม่ใช่
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะก่อนการเลือกตั้งนะคุณมองเขาเป็นศัตรูนะยุทธศาสตร์แลนด์สไลด์นะโอ้ยหักผิดแหลกลานเลย
อ่า เออเออเอออืม
แต่พอผลการเลือกตั้งมันกลับตาลปัตรอ่ะคุณมาญาติดีแล้วก็ลดข้อไม่ไม่ไม่พูดถึงเพื่อไทยอีกเลย
อืม เปลี่ยนท่าทีซะดังงั้นว่างั้นอืม
อืม
เออ นี่ไงครับผมผมก็มองว่าถ้ามองด้วยด้วยความเป็นไปได้อย่างง่ายๆไม่มีคิดอะไรซับซ้อนนะ
อืม อืม
เอาการกระทำของท่านมาเป็นหลักฐานเป็นการยืนยันเนี่ยสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มองง่ายๆว่าตรงนี้แหละพรรคเพื่อไทยจะได้เปรียบนะครับกว่า
อืม
อืม
พรรคก้าวไกลแต่ทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่อยากให้คิดไปถึงจุดนั้นเพราะว่า ทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ทั้ง
อืม
ค่ะ
อืม
เพื่อไทยและก้าวไกลมันโดนอยู่ในบรรยากาศเกมเกมเสี้ยมนะครับของกองเชียร์และกองแช่งกองอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด
อืมอืม อ่าใช่ใช่ อืม
นะครับ
อืมอาจารย์คุณหมอชลน่านบอกอะไรนะถูกคลุมถุงชนไงอาจารย์
เห็นไหม
<laughs> ถูกคลุมถุง
อืม
ไม่บางที
ชน
อืม
เห็นไหมก่อนจะปรับได้ว่าเออคุณชุมชนท่านอาจจะคิดแบบยุคโบราณเนี่ย
อ่า
อ่าฮะ
เดี๋ยวก็รักกันเองอ่ะใช่ไหมผู้ใหญ่เห็นว่าเหมาะสมแล้วก็เดี๋ยวก็เกิดความรักเอาเอง
อ่าอ่า อ่า อ่า
คือโอเคแหละแต่ว่าปล่อยที่ทิ้งวิธีคิดแบบนั้นก็ใช่ได้ถูกต้องครับ
อืม
อืม
แต่ปล่อยทิ้งช่วงเวลาให้คนคิดบรรยากาศแบบ
ไปกันใหญ่เลยอืม
คิดแบบ ไปไปข้ามคืนเนี่ยใช่ไหมฮะคิดไปไกลข้ามคืนเนี่ยมันทิ้งช่วงเวลาจนเกินไป
เออใช่ อืม อืม
นะครับถ้าเกิดเหตุการณ์เนี้ยท่านต้องรีบโพสต์หรือแจ้งอะไรทันทีอ่ะ
อืม
อืมเอาความหมายของผมคืออย่างนี้นะงั้นอย่าไปคิดไปใหญ่
อะไรไม่เข้าใจทั้งหมดเลย ความหมายผมเป็นอย่างนี้เอออย่าไปอะไรไปกันใหญ่อู้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
อืม เออ เออ เออเออเออ
อืมค่ะ เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์
ขอบคุณมากครับดรครับ
ครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ